สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคิวของ AWC AWC ทำธุรกิจอะไรเราไปดูกันเลย เข้ามาที่เว็บไซต์ set dot or dot th นะครับ ก็พิมพ์เป็น AWC เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน AWC มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ที่แรกที่ต้องไปดูสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับว่า AWC ทำธุรกิจอะไรนะครับ ประกอบธุรกิจโดยถือหุ้นในบริษัทอื่นก็คือเป็น holding company นะครับ เป็นอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำนะครับ AWC เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เป็นแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ แบบครบวงจรเลยนะครับ ประกอบด้วยธุรกิจโรงแรมและบริการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ก็คือให้เช่าสำนักงาน ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประกอบการค้าและกลุ่มสำนักงานก็เป็นออฟฟิศนะครับ ทีนี้อ่านแค่นี้เนี่ยมันยังชัดเจนยังบอกอะไรไม่ได้ทุกคนคลิกไปที่เว็บไซต์ของเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้เลยนะครับ เหมือนเดิมไปที่เมนูธุรกิจของเราก็จะเห็นว่า AWC ทำอะไรนะครับ นี่คือธุรกิจของ AWC นะครับ ก็คือเนี่ยเป็นโรงแรมนะทุกคน นั่นหมายความว่าธุรกิจนี้จะเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวโดยตรง อันนี้เป็นเป็นโรงแรมและบริการ เป็นผู้พัฒนาและเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่โดดเด่นได้รับรางวัลต่างๆ ทั่วประเทศในรูปแบบธุรกิจมีลักษณะเฉพาะของธุรกิจนะครับ ก็คือร่วมมือกับผู้บริหารโรงแรมที่มีชื่อเสียงประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยกลุ่มศูนย์การค้า ศูนย์การค้ามีอะไรบ้าง มีเอเชียทีคเนี่ยทุกคนเอเชียทีคก็จะประมาณนี้ ต่อมาอาคารสำนักงานก็คือให้เช่าสำนักงานนั่นแหละคนมีอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะเขียนข้อมูลบอกนะครับ ภาพรวมของธุรกิจ AWC จะเป็นประมาณนี้เลย กลุ่มธุรกิจค้าส่งครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเข้ามาอ่านได้เลยว่าไอ้ค้าส่งเนี่ยมีค้าส่งแนวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ AWC เป็นอีกหนึ่งเบอร์ต้นๆที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า พื้นเพจะเป็นประมาณนี้ ถ้าทุกคนจำอะไรไม่ได้เนี่ยผมแนะนำให้จำเป็นภาพแล้วก็ดูว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นภาพประมาณเนี้ยเป็นทำโรงแรมเป็นโรงแรม luxury หน่อย แล้วก็แบบอาจจะตีตลาดลูกค้าต่างประเทศนิดนึงประมาณนี้ feel AWC ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าโอเค ถ้าทำโรงแรมแบบนี้ทุกคนชอบไม่ชอบยังไง ก็ลองดูโมเดลธุรกิจ หลังจากที่ดูโมเดลเสร็จอ่ะคนก็กลับมาที่นี้ แล้วก็มาที่งบการเงิน slash ผลประกอบการ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าปี หกสาม เนี่ย AWC เขาติดลบแล้วก็ค่อยๆฟื้นกลับมานะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา คนไทยก็เริ่มแบบเลิกกลัวโควิดไปแล้วเพราะว่าแบบมันเยอะจริงๆ ก็มีการกลับมาช็อปมาใช้มาเช่าโรงแรมของเขานะครับแบบไปเที่ยวอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของเขาจะกลับมาแล้วนะครับสองไตรมาสปีนี้เนี่ยฟาดกำไรไปนะครับฟาดกำไรไปเท่าไหร่กำไรสุทธิเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแล้วนะครับพี่พี่ดูนี่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแล้วนะปีที่แล้วทั้งปีอ่ะแปดร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้ครึ่งปีอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน นั่นหมายความว่างบของ AWC กำลังจะกลับมา พองบของ AWC กำลังจะกลับมาอ่ะบรรทัดสุดท้ายเลื่อนมาดูเขาหน่อยนะครับ พี อี พี พี วี เห็นไหมห้าสิบเจ็ด นี่คือโคตรแพงครับเป็นหุ้นที่โคตรแพงนะครับแล้วก็ไม่มีปันผลนะครับนั่นหมายความว่าถ้าควรจะลงทุนกับ AWC เนี่ยอาจจะ ต้องลงทุนแบบหุ้นขึ้นแล้วก็ขาย ดังนั้นเนี่ยต้องเล่นตามจังหวะกราฟนะครับ เล่นธีมอะไร เล่นธีมงบ turnaround ก็คือจากที่แบบว่าขาดทุนกลับมากำไรแล้วตามธีมของตลาดตามธีมของเศรษฐกิจที่นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา คุณก็จะเล่นธีมนี้ แล้วก็อันสุดท้ายถ้าจะเล่นตามธีมแบบนี้สิ่งที่เราไม่ดูไม่ได้ก็คือ AWC นะครับก็คือเป็นกราฟ ถ้าทุกคนดูจากภาพนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าตั้งแต่โควิดนู่น อันนี้คือโควิดรอบแรกนะครับก็จะเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับนะครับคือล่างขายบนนะครับเล่นง่ายๆ แต่ตอนนี้มันกำลังเจาะทะลุกรอบนี้แล้วนะครับถ้ามันทะลุได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเล่นข้างบนเลยนะครับทุกคนถ้างบกลับก็จะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนเลย ซึ่งถ้ามันขึ้นไปเหนือตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็น all time high ก็คือแบบไม่มีใครดอยแล้วก็จะไหลไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่ากำลัง test แนวต้านอยู่ไม่มีอีกหนึ่งแนวที่ต้อง test นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเด้งลงมา test ประมาณห้าบาทสิบแล้วไม่ร่วงทุกคนก็ใส่เลย แล้วก็ stop loss สั้นๆใครที่แบบว่าจะมองในมุมมองของการเทรด นี่ก็คือตัวอย่างการเล่นหรือว่าแบบการเทรดการลงทุนใน AWC นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะพิจารณาไง ผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อ หรือว่าแบบไปขายตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์กราฟให้ดูเฉยๆนะครับว่าเราควรจะดูยังไงประมาณไหน หุ้นตัวนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่ขาลงนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นเล่นในกรอบ sideway ก็คือมันออกข้างมันไม่ไปไหนเลย ถ้าทุกคนนับภูเขาแบบนี้เห็นไหมภูเขามันไม่ยก ถ้าเกิดว่าภูเขาไม่ยกแบบนี้แสดงว่าหุ้นมันยังไม่ไปไหน ถ้าเมื่อไหร่ที่ภูเขาเริ่มยกหุ้นเป็นขาขึ้น ถ้าทุกคนเล่นขาขึ้นโอกาสจะกำไรเยอะกว่า แถมถ้าตัวไหนเป็นหุ้นพื้นฐานดีอ่ะมันจะพุ่งทะลุอวกาศไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูเรื่องเทรนด์ด้วยสำหรับการลงหุ้นแต่ละตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ AWC ชอบไม่ชอบยังไง ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ ใครมีไอเดียอะไร ใครจะเพิ่มเสริมเติม ข้อมูลตรงไหนคอมเมนต์ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ได้อ่านกันได้นะครับ จะได้เป็นการแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมทั้ง สาม ช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ